ก็จะมาสาธิตเมนูง่ายๆอีกหนึ่งเมนูนะครับที่แบบว่า ใครๆก็ทำทานได้นะครับที่บ้านนะครับไม่ยากครับเมนูนี้กระเพราหมูสับครับแหม เราลองทำกระเพราทานแล้วแบบกระชุ่มกระชวยครับเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันก่อนดีกว่าครับว่ามีอะไรบ้าง อย่างแรกที่ขาดไม่ได้นะครับ ใบกระเพราครับ ต่อมาก็หมูสับครับหรือหมูบดนะครับ อันต่อมาก็คือพริกกับกระเทียมนะครับตำรวมกันนะครับ ผักที่จะใส่นี้ก็คือหอมหัวใหญ่ครับเครื่องปรุงก็มี น้ำตาลซอสปรุงรส น้ำมันหอยน้ำปลาจบด้วยน้ำมันพืชครับเอาละครับเดี๋ยวต่อไปเราก็จะมาเริ่มลงมือทำกันเลยนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับ ใครที่อยากจะไปดูเมนูอื่นๆนะครับหรือว่าจะไปดูสถานที่ท่องเที่ยวนะครับโหทางเว็บเรามีมากมายครับเข้าไปที่ foodtravel.tv ครับรวมทั้งเรื่องกินเรื่องเที่ยวเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับ เอาครับขั้นตอนแรกครับผมก็จะตั้งกระทะไว้ให้ร้อนก่อนนะครับ ก็ นิดหน่อยครับแล้วก็ ใส่น้ำมันพืชลงไปครับ นี่รอให้น้ำมันร้อนสักนิดนะครับ ต่อมาครับก็ตามด้วย พริกกับกระเทียมที่ตำไว้นะครับก็ถ้าใครชอบเผ็ดมากก็ใส่พริกมากนะครับ ก็ตามแล้วแต่ นี่ก็ นิดหน่อยครับไม่ต้องเยอะมากครับ จะทานกันไม่ได้ครับ ผัดไปก่อนครับ ให้มีกลิ่นหอมสักนิดนึงนะครับแล้วค่อย ตามด้วยเนื้อสัตว์ที่หลัง สึกพริกจะน้อยนะครับขออีกหน่อยนะครับ สีไม่สวย เอาละครับ เมื่อกระเทียมเริ่มหอมแล้วนะครับ แล้วก็ใส่เนื้อสัตว์ที่เราต้องการแต่วันนี้ที่เราใช้คือหมูบดครับ ก็ใส่ตามปริมาณที่ต้องการนะครับ อันนี้ก็ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ ทานคนเดียวครับอยู่บ้านนะครับ ผัดให้หมูบดสุกก่อนนะครับแล้วค่อยตามด้วยการปรุงรส เอาละครับหลังจากที่หมูนะครับสุกแล้วนะครับต่อมาเราก็เริ่มปรุงกันเลยดีกว่าครับ น้ำตาลนะครับ ใส่ไม่ต้องเยอะครับ ตามด้วย น้ำปลา ใส่ตอนร้อนนะครับ ก็ซอสปรุงรสครับ ตามด้วยน้ำมันหอยนิดหน่อยครับผมมันชอบคนชอบทานน้ำมันหอยครับ ก็ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ผักที่เราใส่ครับวันนี้ หอมหัวใหญ่ครับ บางคนอาจจะไม่ชอบนะครับหอมหัวใหญ่อาจจะเปลี่ยนเป็นถั่วฝักยาวหรือว่าข้าวโพดอ่อนก็ได้นะครับหรือว่าใส่รวมกันทั้ง3อย่างก็ได้นะครับ ผักให้หอมหัวใหญ่สุกสักแป๊บก่อนนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายครับหลังจากที่หอมหัวใหญ่เราสุกแล้วนะครับคือกะเพราครับขาดไม่ได้ครับ ใส่ตามต้องการเลยครับชอบกลิ่นฉุนมากฉุนน้อยนะครับ แล้วก็ผัดไปสักครู่นะครับ แล้วค่อยเอาขึ้นนะครับ แหมไม่ยากเลยใช่ไหมครับท่านผู้ชม ใครก็ทำได้ครับเมนูนี้ง่ายๆครับ ยอดครับเรียบร้อยโอเค เรียบร้อยแล้วครับกะเพราเราต่อมาก็ตักเสิร์ฟด้วยครับแหม กลิ่นนี่ หอมใช้ได้เลยครับน่ารับประทานจริง ข้าวสวยร้อนๆ เดี๋ยวขอตกแต่งสักนิดนึงครับเรา ก็ตกแต่งด้วย ยอดใบกะเพรานะครับ สวยๆสักหนึ่งใบนะครับ แค่นี้ก็ดูโอเคแล้วครับแหม เรียบร้อยแล้วครับกระเพราหมูสับครับ